วัสดีค่ะ ช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อพี่ๆน้องๆป้าๆอันมื้อนี้ลูก ข่อยมันมาสังเกต
Kom kijken, lak.
อันในไอ้ทดหอยทากหอยทากตั้งแดนนี่เด้อค่ะหอยทากตั้งแดนมันมาส่องเบิ่งแต่เช้าๆมันมาถามข่อยอยู่ว่าหอยทากมันคือเป็นตัวจังซี่พุ่นน่ะลูกข่อยนั่งจ้องเลยเด้นางจ้องเบิ่งว่าหอยทากพุ่นพอใจครับหอยทากคือ เป็นตัวสีจังซี่หอยทากมันคืออะไร
Lak, lak, binnen.
เดินซ่าแท้พุ่น
Binnen.
เห็นบ่ สองพี่น้อง
Lak daar. Zit lak binnen.
เอาจอไปใกล้เอา
Oh.
เบิ่งเจ้าเบิ่ง
Ah, ah, lak. Lak mij naar boven.
เบิ่งหอย ทากกัน เบิ่งได้หมดวันเลยเด้นี่อันถ้าว่าหอยทากตัวเดียวนี่
Naar boven.
สงสัยนั่นล่ะ
Naar boven. Ja, boven. Boven.
อ่ะวนไปวนมาเห็นบ่อ่ะลูกหอยเบิ่งได้หมดมื้อแต่หอยทากอยู่อันเมืองนอกมันมีตัวสีดำคล้ายๆตัวอีปิงอยู่เด้อันข่อยไปเห็นข่อยก็ย้านย้านเวลาไปหาเห็ด
Oh.
เอาหัวแตกบ่หัวแตกบ่ตำตัวน่ะหัวแตกบ่เบิ่งมันนั่งจ้องทางผีข่อยสีเลียนไปทางผีก่อนอย่าพากันตาลายเด้อล่ะเด้อเบิ่งลูกข่อยเบิ่งสลักสลักคือว่าหอยทากบ้านเขาภาษาดาเด้อค่ะเด้อนั่งเบิ่งนั่นล่ะอยู่กับอันไหนคาต้น
Nee, naar daar.
ร้องเพลงร้องเพลงหอยทากได้บ่
Nee. Bang.
ร้องเพลงหอยทากได้บ่เอ้ยแฟนน่ะเฮ็ดอีหยังนั่นน่ะซิงเกิลแน่แฟนน่ะ
La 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 la
โอ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้เพลงอีหยังเนาะเพลงหอยทากตื่นพอดีล่ะ
Hier rood. Het is bij Fenna.
เจ้าเบิ่ง
Hier rood. Hier rood. Ja. Kijk.
บักตัวน้อยๆนี่สงสัยกว่าพี่อีกเด้บักซิมอนมันสงสัยว่า
Wow.
โอ้ยข่อยสิย้ายไปทางผีก่อนเพียตัวนี้มันสงสัยกว่าหมู่ตัวซิมอนมันสงสัยตัวหอยทากหอยทากก็อยู่ดีดี
Big. Zak. Uh oh. Nee.
นั่นเพียงเอาเบิ่งเข้าไปหอยทากหอยทากตัวนี้ตัวนิ่มๆนี่ข่อยเคยข่อยเคยไปเก็บผักมาตาที่นี่ข่อยไปจับถูกตัวมันหอยทากแม่นิ่มนี่โอ้ยข่อยจะตื่น
Bye lak.
นั่นซองเอาคนนั้นซองคนนี้ซองเอาไป
Bye lak.
บายบายแล้วพะนะย่านบ่เอาย่านกับเขาแต่ไปนั่งเบิ่งเอ้ยแฟนน่ะอย่าไปเห็นมันย่าน
Lak.
เอาบายบายสลักเนี่ยบายบายหอยทากเนี่ย
Je pak slak, Simon? Nee, papa wel pak slak.
บ่เรื่องหอยทากกัน
Papa pak slak. Mama pak slak.
โอ้ยย่าน
Simon bang.
ซิม
Simon bang.
บังคือว่า ย่าน
Nee, dicht bij Firma.
ซิมอนย่านหอยทาก
No, dicht bij Firma.
มันจะมีพิษภัยหยังก็เบิ่งให้เปียงตัวซ้ำนี่หนึ่งเนาะนี่
Uh oh. Dicht bij Firma is.
มึงเปียงนั่ง สังเกต
Ja, bij bang. Ja, bij mijn.
ถูกถูกโยงกันแล้ว
Slak. Ja. Mm, mm, mm.
หอยทากก็ดูหอยทาก
Hoi daar. Oh, daar.
ว่าไหมว่าไหมหอยทาก
Hoi daar. Dak.
จะลักน่ะละหอยทาก
Dak.
มึงตัวนั้น
Simon, niet hem, Simon.
สังเกตมันจะไปใส่ของมันน่ะมันไม่ได้ไปใส่เด่นมันก็นอนแรงๆนี่สั่นนี่มึงเปียง
Oh.
เด็กน้อยพวกมึงนี่มันตื่น
Oh.
Oh, oh,
บ่กล้าเฮ็ด
oh, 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 huh? Kijk,
นั่นเอาแล้ว
Lak.
หมดวันแท้แล้วบ่ที่นี่ตัวนี้โอ้ยมันเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกเอาบายบายเลยเร็วบายบาย
Bye bye.
ใส่ตัวบายบายอ่ะ
Oh, bye,
อ่ะบอกตัวนั้นเอาตัวนั้นให้พี่ยานบ่เขา
Simon, Simon, kom eens kijken.
พี่ก็บอกให้เบิ่งซื่อๆบักนั้นก็ย้านย้านบักพี่หมอนย้าน
Nee. Bang.
นั่งจอบอยู่นี่เด้นี่มันเอาไปใส่เด้มันนั่งจอบหอยทากกันเด้ขนาดว่าย่านก็นั่งจ้องโจนว่าเนาะนี่แหละเขาเอิ้นว่าเด็กน้อยได้เลี้ยงสารุ่นเบิ่งตีว่ามันจะไปใส่บ่บ่กล้าเฮ็ดอีหยังมันเด้ <laughs> หอยทากมันจะไปใส่หลังไปหาเขากินหรอวะมีเขาหอยทากเลย
Mama?
ฮะแม่นหยัง
Oh, where?
เด็กน้อยซ้ำนี่ล่ะขี่สังเกตนะไปแล้วไอ้ตัวนั้นก็ซอรอซองเบิ่งสงสัยแต่ว่ามันคือเป็นตัวสั้นอ้าวหมอแตกวะเนาะ
Het is,
<laughs> ถามว่าตัวหยังตัวหยัง อัน
het is, het is.
ตัวทาเบิ่งได้เบิดวันล่ะ ตัวประกอบคือหอยทากแล้วลูกข่อยว่า
Mama?
แม่นหยังอีกสงสัยหยังเด็กน้อยสองขวบจะขี่สงสัยถามหลายอย่างอยู่ขอให้กระตอบมันเหมือนละลูกข่อยเอาไปใส่แล้วนั่นปลาตายพอดีละเนาะเอารถไปแช่น้ำเอาบ่อปลาข่อยเลี้ยงปลาอันไหนไว้สามตัวลูกข่อยสังหารตายแล้วตัวหนึ่งบักตัวนี้ละมันเอารถไปแช่ดูเอาบายบายก่อนแน่ Simon
Bye bye.
บายบาย
Bye bye. Bye bye.
บายบายสลักไปนะบายบายพี่พี่น้อง บายบาย
Bye bye, Pippi. Bye bye, Pippi.